ตัวอย่างที่ห้า อ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะคะ พิจารณาการหาผลลัพธ์ของ หนึ่งเศษสองส่วนสามลบ เศษสี่ส่วนห้าหารเศษหนึ่งส่วนสองทีนี้นักเรียนดูโจทย์ทางขวามือนะคะ พิจารณาการหาผลลัพธ์วงเล็บเปิดหนึ่งเศษสองส่วนสามลบเศษสี่ส่วนห้าวงเล็บปิดหารเศษหนึ่งส่วนสองนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวเลขของตัวอย่างที่ห้ากับตัวอย่างที่หกคือตัวเลขเดียวกันแต่แตกต่างกันที่ว่าตัวอย่างที่หกมีวงเล็บนักเรียนลองนึกถึงข้อตกลงที่คุณครูได้พูดคุยกับนักเรียนเมื่อกี้ว่าการคำนวณที่มากกว่าหนึ่งขั้นตอนทางด้านซ้ายตัวอย่างที่ห้าเนี่ยนักเรียนจะทำขั้นตอนไหนก่อนคะทำตรงไหนก่อนตตัวอย่างที่ห้าตรงนี้เป็นเครื่องหมายอะไรคะลบตรงนี้เป็นเครื่องหมายหารถูกต้องค่ะเราทำหารก่อนแล้วค่อยมาทำลบแต่ตัวอย่างทางขวามือตัวอย่างที่หกอย่าลืมว่ามีวงเล็บนักเรียนต้องทำในวงเล็บก่อนแล้วค่อยมาทำเครื่องหมายหารตามข้อตกลงที่เราได้สรุปร่วมกันเมื่อกี้นะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างทางด้านนี้ก่อนนะคะทีนี้เราได้รู้แล้วแหละว่าเวลาเราเจอโจทย์แบบนี้แล้วเรารู้แล้วแหละว่าว่าเราจะทำขั้นตอนไหนก่อนนักเรียนต้องทำแบบนี้ค่ะลอกโจทย์มาก่อนหนึ่งเศษสองส่วนสามลบเศษสี่ส่วนห้าหารเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับอ่าถูกต้องค่ะตัวหน้าสุดเหมือนเดิมหนึ่งเศษสองส่วนสามลบเราจะทำเฉพาะตัวที่เป็นอุปครั้งที่หนึ่งก่อนก็เป็นเศษสี่ส่วนห้าอย่าลืมว่าเปลี่ยนตัวนี้เป็นเครื่องหมายหารถูกไหมคะเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนเราจะทำเฉพาะขั้นตอนที่หนึ่งก่อนอันดับต่อไปเท่ากับลอกตัวหน้ามาเหมือนเดิมลบหลังจากนั้นเศษส่วนคูณเศษส่วนทำอย่างไรนะคะถูกต้องค่ะเศษคูณเศษส่วนด้วยตัวส่วนคูณส่วนหลังจากนั้นให้เราพิจารณาว่าเดี๋ยวตรงนี้เป็นจำนวนคละครูขอเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนนะคะห้าเออสามคูณหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้าได้เศษห้าส่วนสามลบจริงๆเรียนสามารถเปลี่ยนได้ตั้งแต่ขั้นตอนนี้เลยนะคะ เราสามารถเปลี่ยนตั้งแต่ขั้นขั้นตอนนี้เป็นเศษห้าส่วนสามไปเลยนะคะ ทีนี้เราต้องพิจารณาดูว่า ตัวด้านหลังเนี่ยมีอะไรตัดทอนได้ไหม ห้าคูณอะไรได้สี่มีไหมคะ ถูกต้องค่ะ ห้าคูณอะไรได้สองมีไหม ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นสี่คูณสองได้แปด ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ทีนี้เหลือแต่ ขั้นตอนที่สองคือเอามาลบกัน ทีนี้ เท่ากับ เคยเรียนมาแล้วว่าถ้าเป็นการลบเศษส่วนตัวส่วนจะต้องมีค่าเท่ากัน ตอนนี้เท่ากันหรือยังคะ ยัง เพราะฉะนั้นเรียนก็ใช้ตารางการคูณหรือใช้คอรนอเข้ามาช่วย สมมติตรงนี้เรียนฝึกมาหลายครั้งและสามารถมองออกว่าคอรนอข้อนี้คือเท่าไหร่ ก็จะกลายเป็น เศษห้าส่วนสาม คูณห้า ส่วนห้า ลบ เศษแปดส่วนห้าคูณสาม คูณสาม นึกออกนะคะ ต่อไปทำอะไรต่อนะคะ เศษคูณเศษส่วนด้วยส่วนคูณส่วน ลบ เศษคูณเศษส่วนด้วยส่วนคูณ ส่วนนะคะ ได้เท่าไหร่คะ จะกลายเป็น ห้าห้ายี่สิบห้าส่วนสามห้าสิบห้าลบแปดสาม ยี่สิบสี่ห้าสามสิบห้า เท่ากันหรือยังคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ครูขอแทรกตรงนี้นะคะ ถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้ว ก็จะกลายเป็นเท่ากับ มันก็จะกลายเป็นยี่สิบห้าลบ ยี่สิบสี่เหลือเท่าไหร่คะ เยี่ยมมากค่ะ ยี่สิบห้าลบยี่สิบสี่อ่ะเขียนอย่างนี้ก็แล้วกัน เผื่อหลายคนนึกไม่ออก ส่วนด้วยสิบห้าก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสิบห้าเพราะฉะนั้นคำตอบฝั่งนี้ได้เศษหนึ่งส่วนสิบห้าเก็บไว้ก่อนนะคะคำตอบของข้อนี้นะ คำตอบของข้อนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่หก นะคะอ่ะลอกโจทย์ก่อนค่ะ วงเล็บเปิดหนึ่ง เศษสองส่วนสาม ลบเศษสี่ส่วนห้าวงเล็บปิดหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง เราบอกแล้วว่าทำในวงเล็บก่อนถูกต้องไหมคะ ก็จะกลายเป็น ทำเป็นเศษเกินค่ะสาม หนึ่ง สาม สามบวกสองเป็นห้าได้เศษห้า ส่วนสามลบเศษสี่ส่วนห้าหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง ต่อไป เราทำในวงเล็บก่อน วงเล็บนี้ สามารถลบกันได้ไหมคะถูกต้องค่ะยังไม่ลบได้เพราะว่าตัวส่วนไม่เท่ากันเราก็ใช้วิธีตารางการคูณหรือวิธีการหาคอรนอเข้ามาช่วยก็จะกลายเป็น สิบห้า ถูกต้องไหมคะ ใช่ค่ะ มันก็จะคล้ายๆกับด้านซ้ายมือก็คือตัวอย่างที่ห้านั่นเองนะคะ ก็จะกลายคูณห้าบนคูณห้าล่าง ลบเศษสี่ส่วนห้าคูณสามบน คูณสามด้านล่าง และใส่วงเล็บด้วย แล้วก็หารเศษหนึ่งส่วนสอง คือเศษหนึ่งส่วนสองตัวนี้เท่าเดิมนะคะ ต่อไปทำอะไรต่อคะ ก็จะกลายเป็น ห้าคูณห้า ห้าคูณห้าได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า สามห้า สิบห้า ลบ สี่สาม สิบสอง ห้าสาม สิบห้า ใส่วงเล็บ เศษหนึ่งส่วนสองก็เหมือนเดิม คือตัวนี้ เห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะ เหมือนเดิม ไม่ทำอะไรกับเขาเลย เก็บไว้ก่อน เพราะมันอยู่ในที่อะไรคะ ถูกต้องค่ะ มันอยู่ในรอบที่สอง ก็จะกลายเป็น ยี่สิบห้า ลบสิบสอง ส่วนสิบห้า หารด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง ก็จะกลายเป็น ยี่สิบห้า ลบสิบสอง เหลือ สิบสาม ส่วนห้า หารเศษหนึ่งส่วนสอง ทีนี้มันก็จะเข้าสู่อะไรคะ ถูกต้องค่ะ เข้าสู่การหารเศษส่วนกับเศษส่วนก็จะกลายเป็น สิบสาม ส่วนสิบห้า เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน ต่อตรงนี้นะคะ ได้อะไรต่อคะ ก็จะกลายเป็น เศษ คูณเศษ ส่วนด้วยส่วนคูณส่วน ก็จะกลายเป็น เป็นสีแดงนะคะ สิบสามคูณสองได้ ยี่สิบหก ถ้าใครคูณไม่ได้ไปทดให้เสียกระดาษ ส่วนด้วย สิบห้าคูณหนึ่งได้ สิบห้า บนมากกว่าล่างเราเรียกว่าเศษเกิน เราก็แปลงเศษเกินเป็นจำนวนคละ ก็จะกลายเป็น สิบห้า หนึ่ง สิบห้า เหลือ สิบเอ็ด ส่วน สิบห้า เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ หนึ่ง เศษ สิบเอ็ด ส่วน สิบห้า นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า โจทย์นี้ตัวเลขเหมือนกันแต่ต่างกันที่ว่าตัวอย่างที่หกมีวงเล็บ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเป็นยังไงคะ คำตอบเหมือนกันหรือต่างกัน ถูกต้องค่ะ คำตอบที่ได้ไม่เท่ากันเลยนะคะ เห็นไหมคะ ฝั่งนี้ได้อย่างนี้ แต่ตัวอย่างที่หกได้คำตอบแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเรียนต้องพิจารณาให้ดีว่าลำดับขั้นตอนที่ที่มีการคำนวณมากกว่าหนึ่งขั้นตอนเนี่ยต้องเริ่มจากอะไรนะคะ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะช่วยให้นักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับการคำนวณที่มากกว่าหนึ่งขั้นตอนได้เป็นอย่างดีนะคะ ใครไม่เข้าใจสามารถสอบถามใต้คลิป หรือว่าย้อนดูคลิปนี้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้เกิดความชัดเจน และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของครูองุ่นค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ